สบายดีทุกคนสบายดีสุภาพบุรุษสลอรเลยสุภาพสตีแสนสวยเนาะเห็นบอท้างหลังมือได้ไปซื้อมือกล่องมาทุกคนนี่ราคาก็ประมาณแสนหาซีพันกีบเนาะเพราะว่าเขาคิปมาหลายคลิปแล้วกามือกล่องมายูทุกคนเลยเนาะคือมือนี้ไข่สิผ้าทุกคนนะมาเบิ่งทันนี้อ่ามือกล่องสีผ้ามาหยอดปุ๋ยหมกมู่พี่น้องเห็นบ่มือกล่องนอนอยู่ กว้างกว้างตัวที่มันดำคึบแน่เดี๋ยวสิพาทุกคนไปหยอดพุ้ยหมกหมู่เนาะเดี๋ยวมือกล่องสิผ่าไปเขาต้องใส่หุ่มคาทุกคนมือกล่องซื้อมาเ้นหาเ้นหาซิปเป็นเกีบติดหนีไว้มีจังสีใจกว่างไปเดี๋ยวใช้ให้มือกล่องจับเนาะเพราะว่าทีพานมากอยกะจับเองมือมือกล่องมือกล่องบวกมานนานำมันี้ได้มือกล่องเรา เดี๋ยวใช้มือกล่องมาใส่งานโอเคนะทุกคนตอนนี้เขาก็ลเดิลุกมาหอนลุ่มแล้วนีหน่อมือกล่องห้องพียังวะเหี่ยมเว่ยหนีหน่ออันนี้กับปุ้ยปุ้ยปุ้ยสีพังมูฮะบัวัดยังยุ่วก็ต้องอัดแหละเฮาบัวัดมันก็ไล่ออกหมดหรือเปปุ้ยตัว เยอะใ่จับนะทุกคนเนานะมือกล่องหางหายไปเพิงไปโดนเติมเนาะฝากเป็โนโมเมนต์ทีเดียวข้ามากรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นเรื่องใจให้มือกล่องด้วยทุกคนเนดะ้อมือกล่องถากมาเนาะห่างหายไปร้ายแห่งดีมือกล่องหางหายไปเพิงปวดอ้าเอ้าเ้าเอ้าเอาเย็นเย็นเย็น คื่อได้เลยนะแม่งโใหญ่หลังมม่เป็นหมกมม่อ่ะนี่เขาสีชัยเขากะใช้ประมาณนี้เนาะบวงหนึ่งเด็กคุ้มคุ้มมาละซักให้ปุ๊บมือกองอัดด้วยตีนตุ๊บตุ๊บหงเียงเขามาไก่เห็นกันอยู่บ <c oughs> <t ong> um. ุ่เละเนี่ยนัาไปไก่ เดีวอารมณ์หลังกไดู้กอัดตีนทเอออัดทังแกได้แก๊เอากรได้มึงิอ๋ออ๋อนม่ตีนอืมบ้าควักอือูาตัให้บูชาตัว มมีนะเอาไปเพียเนี sí. Sí, like joke. ่ยต yeah, ัวไปเพียจ right ้ะไหนเกมเนี่ยในเกมนะในเกมมมีเออในเกมม่้อในเกมซื <laughs> ่เกมำไมได้ื่อเกมนะ N G M O K เก่งอยู่ตลินนะนะจำจเห็นเลย่้บอด

ไปๆไปยอดไปยอดไปฮักก็ยอดได้ซ้อมให้กำลังเสริมฮักกับมาจักสีเสริมเพียงเสริมสาดหรือเสริมเพียงหว่งเรากำลังเสริมฮักกับมาเม่์จะขึ้นมา飒เห็นไหมบมดีแล้วจะมา飒ไหว่านี้ยังดีแล้วเฮ้ยอยากตายให้กินเถอะ โยมนน <prediction>? ม <laughs> <le> <wh ats Napoleon> ันบอกมานอนเ่อนมันบอกมาใช่ผู้ดีใหม่ทั้งล้างแล้วสัดสลแล้วแม่กินก็ตยองโค้ทั้งล้างนะเนี่แจะว่ามากี้ช่จะว่าอื้อบ่ก มากล้องกลองแกะโยมากพัวอันนี้อื่มุ่นเถอะเอ้าผู้นหนึ่งหยอดผู้นหนึ่งอัดด้กว่าเห็นเปียะเฮ้ยหมากนั้นและสิวานกูมูลน่ะน้อยเดียวกั้นึกได้กิน หักกัหยอดหักกับ้อยักกับสี่ยาขาแมงกวางกระทามันก็ตัพี่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดี๋ยวไปตุนตัวเดวหนึ่ขนาดคลิปยิ่งไปตนวัวคูไปตล็กน่อยแต่วัวคักดันดำดแหล่คึกหยุดกวาง จดนสีขาวนั่นน,น,น,นกนกหวนะแมก็ลงในกลุ่มนะอมนโอ้เข้ามาเป็นโคกกินในเบิดแล้วคำาโคกหนังโบกินหา้าก๊รถคือกันห้ากอย่างรู้ดีเด้อตะเป็นหิงหวงปิแขนแข้งปวดแขนคู่นึงมันสุดจำ้ำโอ้ในมันสัตว์ตัวตๆๆๆัวไห่บอกไม่เห็นคนเดียวนะ แล้มันนะบอกามัล้างเห็นเหวยเลยเดยวะไรกดดาก็ดาเอแพนด้าถกมูู่กมูมากน้อยลายทก็ปั้นทอก็ะปั้นนะพชอยปรกวงในเพนด้าชอยชอยนีชอยโส่เลยชอยโ่กวงเขาจะถามหาตัวกงงได้ชักแรก มักเทียนตกน้องไปแช่จะ้ะบอสดิกำลังเสริมมากมาคนหนึ่งลงอีกคนหนึ่งนางเป็นจำหน้าอีเทิงเทียงตาซานยันเดียวอืมเนี่ยขาทางไปแล้วพี่นักบวชขาทางไปแล้วจะไป <c oughs> ตอนน้นก็นอเจชิพานหละบึงบอลห้อยอดฟูรียบร่อยตุงมูมันกำลังเป็นหมาหมามันกำลังงหมากำลังเทอหัวีเห็นว่าเป็นัไงเนี่ยโอ้กระเดียวขอนกัะเดียวขนเทียด พาเลอดบึงหมูนะทุกคนเนาะเส็จว่ะมาได้ปะเลาว่ามใหญ่กวหมูป่าแทนม,ทนมาจะเป็นหมักนี่เนาะตรูปภาไหนก็เป็นหมักแตงนะทุกคนมูน,นี่ไม่ใช่โบลีปิดกลิ่นแล้วเจ้าฮ้กแต่สีอ่ะสีแต่น,นั้นยาขาแมงไหมตัวเมงไหมมันลายเนาะเราก็เลยสีมูน,นี่ก็เลยสิ้ผ้ามารอบึงหมูก่อนเพราะว่าทิศหนาสิอทิปปิดดาำแตกอะไรนี่หมูเนาะนี mặt như gì nữa mát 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 được Mười hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi của nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai hai này hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai Đây, mùa mùa gấp một mùa Ôi, oh, một quả mà mùa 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 จะมีข้อแตงวนตวนี้นะแตงโอ้ยม,มันงู่มา้งในน,น,น,นสวนสุดตัวนี่ออกพอซ้าเดียวครับอยู่ในทียังไม่ยักขนนี้ ดีเนาะหมากใหญ่หนยท่อหัวนี่แหละสวนอ๋อเด็กท่าไรยแบบบอวยไปหามขวางก่อนโอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้หาก็ได้เลาะบึงหมักมูกระยอดพุ้ยของมูกะ ได้เติบหนึ่งเลยนะทุกคนเนาะการคลิปนี้ก็อ,อยากขอจบเท่านี้เนาะทุกคนกะเข้ามากก็ฝากกดไลค์กดแกดชร์กดติดตามเพื่อเปน็นน้งใจให้เนานะกะสำหรับหมักแตงเราถึได้กินกโปรกินซ้ำเพราะว่าเราห้ากระสีอ่ะสีพูยขาแมงมือกลองมาเราถืให้มือกลองซีมยังไม่ได้ซีมซ้ำพอเป็นอมาบ่ถึกมือเพราะว่าเมื่อวานนี้เราสีอันไหนเนี่ยสีเต็มยาขาแมงเนาะทุกคนกะ สำหรับผมแงนนองกะน่าชีบดเดือนกุมภาพันธ์นี่กะสิได้เก็บแล้วกลถ้าเป็นผู้ใดอยากซื้อเอ้อผมเองผู้ดใดอยากชีมด้วยอุดอยากคุณนุ่นซอยนะทุกคนเนาะกะมาอุดนุ่นได้ด้วยอยาก,ยกนนามาชีมด้วยอยากมาซืาอ้ออยู่หานเอออยากมาซืซ้ออยู่สวนก็นได้เนาะมาชีมเลยก็ได้ถ้าเป็นเห็นแบบคล้ายตามทางหรือว่าตามบานนา้านเนาะเพราะว่าเราก็เ้าขายกะฝากุดนุ่นซอยใดุ้ทุกคนเด้อผู้ใดโลสองโลก็ว่ากันไป แต่ม yup. <constitutional> ันสื่อท okay, so like ี่ส่วนกักัดสีได้และยางนั่นทุกคนเนาะคลิปนี้กัดคือสีบดุดเปนได้เนาะเพราะว่ามันห่อนแดดมันจ้ก็เลยเป็หึงปันได้กัฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นเรื่องใจหายด้อทุกคนเด้อมือกล่องลูก้าออกมาจับกล่องซอยเหมือนเนาะบริกิ่งแต่งซ้ำก็โอเคนอกคลิปนี้ก็จบเทนีนัทุกคนเนากขอไ้ไที่เขาบึงคลิเฮา พอกันคลิปหนาทุกคนอย่าลืมเนื้อผากดไลค์ <c oughs> ก็แช์ก็ต <c oughs> ิดตามเพื่อเป็นกำลังใจแนะ่บาย